เลือกตั้งคงไม่นานเลยนะครับผมคิดว่าความจริงเต็มที่ที่สุดก็ต้องปลายปีหน้าอยู่ดีมันก็หมดอายุสภาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับธันวาปีหน้าก็หมดอายุสภาแต่ผมเชื่อว่า
ถึงถึงธันวาไหมฮะดูแล้ว <laughs> อยู่กันไปอย่างนี้
ผมเดาว่าถ้าจะถึงธันวาก็ เหตุที่จะลากยาวก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือ คือฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายบางส่วนจะบอกว่าจัดการเลือกตั้งไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าจัดการเลือกตั้งได้เนี่ยผมผมเชื่อว่าเต็มที่กับมกราก็ได้จะเลือกตั้งได้ ทุกอย่างก็เสร็จแล้วไม่ใช่หรือครับ
ครับ
งบประมาณก็น่าจะเสร็จอาทิตย์หน้า
มีโอกาสที่จะเป็นข้ออ้างลากยาวถึงสิ้นปีไหมไปถึงปีหน้า
ให้ผมผม
นะฮะ
คือจริงๆก็
หมดวาระ
สภาอยู่ได้ไม่มีเหตุต้องยุบสภา
ครับ
แต่แต่ก็ต้องบอกว่าท่านนายกเป็นคนอ่านใจยาก ก็ขึ้นก็ต้องถามคุณจอมไปอ่านใจนายกดูแล้วกัน แต่ผมผมก็คิดว่ารัฐบาลเองก็คงอยากจะกลับมาใหม่ในในในภาวะการที่ที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ แต่ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งแต่ว่ากฎกติกายังเป็นอยู่ แต่กติกาคงต้องเปลี่ยนก่อนนะฮะถึงจะมีการเลือกตั้งได้หรือว่าคิดว่า ยังคงเลือกอยู่ในบรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศแบบนี้แปลว่าอะไรครับ
นะฮะที่ยังคงเป็นกีฬาสีกันอยู่เนี่ย
คือผมเชื่อว่ากีฬาสีเนี่ยคงคงจะคงไปอีกสักระยะหนึ่ง
ครับ
แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นสองสีเป็นสามสามสีสี่สี
ครับ
ผมไม่ได้เกลียดรังเกียจกีฬาสีนะครับ ผมคิดว่าการมีกีฬาสีเป็นเรื่องปกติของสังคมสมัยใหม่
ครับ
ผมขีดเส้นใต้นะครับ การแบ่งแยกเป็นสีเป็นเรื่องปกติของสังคมสมัยใหม่ แต่ผมว่าเรื่องไม่ปกติมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้น คือเวลาที่มาเดินขบวนชุมนุมเรียกร้องเนี่ยอย่ามาพร้อมกับอาวุธ คือในต่างประเทศเนี่ยรู้ไหมครับว่าการถืออาวุธบางเรื่องออกมาเนี่ยหรือสิ่งที่ใกล้เคียงว่าจะเป็นอาวุธเนี่ยนะครับเช่นถือไม้ถืออะไรบางอย่างที่เป็นของแหลมซึ่งเขานิยามว่าเป็นอาวุธเนี่ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ ตกลงมามามาเสวนาวันนี้อาวุธมาด้วยป่ะครับ พวกเราอาวุธติดตัวมาด้วยไหมครับ
ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะ
คือถ้าอาวุธมาด้วยมันผิดกฎหมายนะครับแล้วถ้าอาวุธมาถือในที่สาธารณะด้วยเดินไปตลาดพร้อมกับมีดอย่างนี้นะครับมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐสมัยใหม่จะต้องไม่ยินยอม ให้มีการเดินทางชุมนุมเรียกร้องอะไรก็ตามเนี่ย พร้อมกับอาวุธ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการมีกีฬาสีเป็นเรื่องปกติทำเลยครับผมไม่ได้รังเกียจเลยเลย
ครับ
แต่แต่ท่านเอาอาวุธมาจะมาทิ่มคนอื่นอย่างนี้ ยังไงก็ไม่มีรัฐสมัยที่ไหนใหม่ที่ไหน ถ้าเป็นฝรั่งเศสในยุโรปในญี่ปุ่นตายหมดเดียวนะครับผมบอกท่านได้เลย
ครับ
ไม่มีใครยินยอมไม่มีรัฐสมัยใหม่ที่ไหนยินยอมให้มีการชุมนุมพร้อมกับอาวุธได้
ครับอาจารย์แก้วสรรเชื่อว่าจะมีการเลือกตั้งไหมครับในช่วงปีนี้หรือปีหน้า
ก็ ถ้ามีโอกาสมีจังหวะได้แล้วเป็นจังหวะที่ เขาคิดว่าเขาจะดีกว่านี้เขายุบแน่เขาอยู่อย่างนี้มันทรมานเต็มที
ครับ
นะฮะเป็นเป็น แล้วกระทรวงหลักๆที่เป็นกระทรวงนโยบายก็ต้องแบ่งเข้าไปหมด นะฮะแต่พอจะเจรจาเรื่องรถไฟก็เป็นรองนายกเจรจาแค่นี้กระทรวงคมนาคม มันมันแสดงว่ามันมันไม่ มันเป็นแค่ก้อนกรวดที่กองอยู่ด้วยกันนะมันไม่ใช่ รัฐบาลมันน่าจะเป็นทรายแล้วน้ำมาลดพอบีบให้เป็นรูปเป็นร่างได้ นี่เป็นแค่ก้อนกรวดกองอยู่เฉยๆนะถ้าเปลี่ยนได้เขาต้องเปลี่ยนแน่แต่นี่เขาดึงจังหวะไหน นะฮะ
ครับ ครับโอเคก็ได้เวลาที่จะขอเบรกนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพอหลังจากเราเบรกกันแล้วเดี๋ยวผมอาจจะให้แต่ละท่านได้ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับก็คงอาจจะเนื่องจากว่าประเด็น
เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงหรือไม่ นะครับหรือเรามาเพียงแค่เรามาหาความสัมพันธ์แล้วเราก็จากไป เราจะให้คนอื่นเขาบอกเราไหมครับว่าเราเป็นพวกมาหาความสัมพันธ์แล้วจากไปไม่ได้คิดจริงจังกับประเทศไทยเราประเทศไทยต้องการพลังครับต้องการท่านผู้นำนะครับที่เข้ามาร่วมกันวันนี้โอกาสดีมากคุณหมอประเวศชื่นชมพวกเรามากนะครับได้คุยกับผมครั้งหนึ่งนะครับว่า สังคมไทยที่มีพลัง และท่านมีความหวังมากท่านเห็นมีนักธุรกิจท่านมีนักบริหารจากส่วนท้องถิ่นท่านเห็นมีนักวิชาการนักการเมืองท่านเห็นมีรัฐวิสาหกิจเห็นสถาบันการเงินท่านบอกนี่คือองค์ประกอบเป็นเวทีของพวกเรานะครับดังนั้นเป็นเวทีที่ท่านผู้นำฟังมาแล้วเนี่ยตลอดสี่สัปดาห์ วันสุดท้ายจะเป็นวันแห่งการแลกเปลี่ยนอย่างแท้จริงเป็นเวทีของท่านอย่างแท้จริงเป็นวันของท่านจะต้องมีนำเสนอของแต่ละกลุ่มว่าท่านจะทำหัวข้ออะไร จากกลุ่มของท่านนะครับในพื้นที่ท่านต้องตกผลึกอาจจะมีหลายโปรเจกต์อาจจะมีโปรเจกต์แล้วแต่ท่านแต่ท่านต้องคิดให้ออกพรุ่งนี้ถ้าท่านไม่ได้เสนอการบ้านล่วงหน้าท่านจะไม่มีอะไรนำเสนออย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วเราจะสายตาแวบวับเป็นประกายในห้องเลยนะเพราะมีความรู้มีความคิดเยอะแยะวันนี้ถึงเวลาจับมือกันร่วมกันปฏิรูปประเทศไทยนำการเปลี่ยนแปลงอีกโครงการหรือโปรเจกต์เป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่องที่สองครับ รุ่นนี้แต่งแล้วแต่งเลยนะครับไม่มีแต่งแล้วทิ้งครับรุ่นที่จะเป็นแกนนำหลักการในเอกสารนะครับได้แจ้งไปแล้วว่า ในวันนี้ตั้งแต่เที่ยงถึงกระทั่งเบรกแรกของช่วงบ่ายนะครับกลุ่มนะครับกลุ่มละสองคนแปดกลุ่มก็คือสิบหกคนอยากให้ท่านเลือกคนที่พร้อมที่จะอาสาทำงานให้กับรุ่น นะฮะคนทำงานรุ่นนี้ดังนะครับผมมาแอบกระซิบล่วงหน้านะท่านจะทำงานสนุกมากกลุ่มละสองสองสองท่านนะครับแปดกลุ่มคือสิบหกท่านนะครับท่านจะต้องเสนอชื่อเราตอนเบรก ทานกาแฟ ช่วงบ่ายไม่ใช่ช่วงนี้วันนี้ท่านนักธุรกิจท่านมีเวทีแล้วครับวันนี้ท่านมีพื้นที่ท่านได้เป็นบริหารท้องถิ่นท่านมีพวกแล้วครับท่านเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าหนึ่งด้านรวมตัวกันแล้วเราใช้ประโยชน์ของเวทีนี้ร่วมกันนะครับขอแทรกสั้นๆ
เสียงได้ไหมฮะ ครับ
ก็เมื่อกี้ฟังเรื่องการปฏิรูปนะครับ เอ่อเมื่อกี้ที่อาจารย์แก้วแสงบอกว่า เอ๊ะเห็นการปฏิรูปแล้วตั้งคณะกรรมการมาชุดหนึ่งเหมือนหนังตะลุงเรามาดูกันนะ แต่ความรู้สึกท้องถิ่นเองมันไม่ใช่คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าวันนี้ท้องถิ่นเองก็เมื่อกี้ที่อาจารย์นครินทร์พูดว่าวันนี้ท้องถิ่นดีๆมีเยอะมากแต่ทำไงให้ท้องถิ่นดีๆเยอะๆเหล่านั้นได้มีโอกาสมาได้เปลี่ยนรู้กันฉะนั้นไอ้เวทีปฏิรูปเนี่ยมันเป็นโอกาส โอกาสที่ให้ท้องถิ่นเหล่านั้นคือตอนนี้เรากำลังมีเวทีที่ให้ท้องถิ่นมีโอกาสเรียนรู้กันเขาเรียกหลักสูตรท้องถิ่นให้ผู้นำได้มาแลกเปลี่ยนแนวหลักคิดแนวคิดกัน ซึ่งขณะนี้เรากำลังมองว่าหนึ่งแห่งต้องไปช่วยขึ้นยี่สิบแห่งที่ดีๆอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นยะลาหรือแม้แต่พื้นที่ผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมาย ที่ทางทางสสเองร่วมกับคุณท่านรองสมพรก็ได้ช่วยกันฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าวันนี้การปฏิรูปเนี่ยมันมีคณะกรรมการปฏิรูปผมว่ามันถึง ถึงมีไม่มีเนี่ยเราก็ทำแต่ว่าถ้ามีขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันเป็นการปลุกกระแสให้คนในชุมชนท้องถิ่นผมว่าวันนี้ว่าผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น เยอะแยะในประเทศไทยวันนี้กำลังฝากความหวังไว้กับเราฉะนั้นเราก็ใช้กระแสเหล่านี้ช่วยกันทำให้ชุมชนท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง ผมเชื่อว่าถ้าชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งเนี่ยการเมืองใหญ่เนี่ยจะลดบทบาทตัวเองโดยปริยายเราไม่มีงบประมาณฉะนั้นอันนี้ปัญหาคือเราต้องช่วยกันช่วยกันแก้ให้คือให้คนในชุมชนท้องถิ่นมีส่วนร่วมวันนี้เราอาจจะใช้หน่วยงานต่างๆลงไปช่วยกันบูรณาการกันวันนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากคือว่าการเมืองเนี่ยให้คุยยังไงก็ไม่จบหรอกครับไม่ว่าท่านจะแก้รัฐธรรมนูญยังไงกี่ครั้งกี่หนสุดท้ายถ้าคนเป็นนักการเมืองเนี่ยมีอาชีพเป็นนักการเมือง เพื่อเอาการเมืองมาทำให้ตัวเองร่ำกระจายไปอย่างทั่วประเทศพูดไปตรงไปตรงมาไม่ต้องกลัวใครอย่างเงี้ย แต่มันเกิดยากนะครับพอไปพอไปตรงไปตรงมาในต่างจังหวัดมากเนี่ยอิทธิพลต่างมันก็โดนฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นด้วยคือที่ท่านอาจารย์ได้พูดคือผมเองก็มีส่วนร่วมในการเรื่องโครงการที่ท่านทำคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมผมเองก็เป็นหนึ่งในสิบที่ได้รับรางวัลนั้นวันนี้คนต่างๆท้องถิ่นต่างก็มาแลกเปลี่ยนรู้กันฉะนั้นวันนี้มันเกิดกระแสเหล่านี้เกิดขึ้นผมก็เลยอยากจะฝากว่าวันนี้ถ้าเราจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงพวกเราเนี่ยผู้นำมาเปลี่ยนแปลงนี้ท้องถิ่น นักธุรกิจ
มันจะเป็นโอกาสของกระแสของเวทีอะไรต่างๆนี่ก็โอเคนะฮะ นะยินดี
ครับ ครับ อาจารย์นครินทร์มีอะไรเพิ่มไหมฮะ
ได้ฟังนายกมารกรรมก็ความจริงผมเคยพบท่านมาก่อน
ครับ
ก็ต้องบอกว่า ก็เป็นจุดความจริงท้องถิ่นไทยเนี่ยเพิ่งมาเต็มพื้นที่จริงๆในสิบปีเท่านั้นนะครับ คือสิบปีเนี่ยถามว่านานไหมครับ
ก็ไม่น่าจะนาน
อ่าสิบปีก็ไม่น่าจะนาน คือเราอาจจะมีเทศบาลมาหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบปีแต่ มาเต็มพื้นที่จริงๆสิบปีเท่านั้นนะครับอย่าทำไปเล่นไปนะครับ เรามีท้องถิ่นสิบปีนี่ผมยังไม่นานนะครับนะถ้าพูดเป็นลูกสาวลูกชายก็ยัง ยังเด็กเลยนะครับสิบสิบขวบนั่นเอง ทีนี้ในสิบปีเนี่ยมันต้องมีเรื่องต้องเดินไปข้างหน้าอีกมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าเราคงต้องเฝ้าดูเฝ้าติดตามท้องถิ่นที่ดีที่ทำงานดีๆเนี่ยแล้วก็เอาเรื่องที่ดีๆนั้นไปเผยแพร่เรื่องการรักสิ่งแวดล้อมเรื่องจัดการขยะเรื่องทำงานวัฒนธรรมการศึกษาผมผมเชื่อว่าสักพักจะเริ่มเห็น
ครับ ครับ
นะครับว่า ทำไปทำมาทำไปเล่นนะครับโรงเรียนของกระทรวงศึกษาจะสู้ท้องถิ่นไม่ได้นะครับ ทำไปเล่นนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาของท้องถิ่นก็มีปัญหาเพราะว่าท้องถิ่นจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งขนาดเล็กมีงบประมาณน้อยเนี่ยพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ก็พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับท้องถิ่นใดก็ตามมีงบโดยรวมทั้งที่เก็บได้แล้วเงินอุดหนุนต่ำกว่าสี่สิบล้าน ก็ คือต่ำกว่าสามสิบล้านก็เหนื่อย เหนื่อยจริงๆครับ ท้องถิ่นที่เอาเปรียบชาวบ้านที่สุดคือกรุงเทพมหานครนะครับ เก็บภาษีได้ก็ประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้านเข้าไปแล้ว ก็ยังขอเงินอุดหนุนปาเข้าไปก็เกือบ หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเงินอุดหนุนเนี่ย หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ พี่ชายคนโตของเราเนี่ยนะครับหาเงินได้ สี่หมื่น ล้านต่อปีแล้วยังขอเงินแม่ หมื่นห้าพัน ล้านนะครับต่อปีนะครับ ท้องถิ่นที่ลำบากที่สุดคือท้องถิ่นในต่างจังหวัดเพราะว่าหาเงินได้ ไม่ใช่หาเงินได้เป็น สี่หมื่น ล้านหาเงิน สองสามล้านก็แย่แล้วต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นต้องวิ่งเงินขอเงินอุดหนุนจากจากพ่อแม่คือรัฐบาลกลางอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องเข้าไปอยู่ในเครือข่ายของนักการเมือง
ครับขอบคุณฮะ มีมีท่านไหนที่จะแสดงความเห็นไหมฮะเชิญครับ ครับ มีมีท่านไหนที่จะแสดงความเห็นขอว่าทุกคนนั่งรอนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายในการที่จะเดินออกมาจากแถวท่านได้ขอบพระคุณฮะเชิญครับเชิญ
ครับผมสุวิช เชิดชัยครับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมาครับก็ขอฝากเรื่องหนึ่งนะครับว่า มีความคิดดีๆนะครับก็ต้องมีเวลานะครับดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าวันนี้นะครับนายกเทศมนตรีนะครับไม่ว่าจะ จังหวัดเทศบาลหรืออบตนะครับผมมั่นใจว่าให้ความมั่นใจเลยนะครับว่าในอนาคต ท้องถิ่นจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเรามี time frame ที่จะบริหารชัดเจนนะครับดังนั้นเรานะเมื่อเข้ามาได้ปุ๊บนะครับสิ่งที่เราจะคำนึงต่อไปก็คือเราจะทำอะไรให้บ้านเมืองเราไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเพราะเรามีเวลาสี่ปีเต็มนะครับในการทำงานของเรานะครับและส่วนต่อมานะครับอยากฝากนะครับว่าท่านบอกว่ากระจายความเจริญ กระจายอำนาจนะครับหรือจริงๆนะครับเราอยากบอกว่านะครับกระจายยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในแต่ละจังหวัดนะครับมีหลายส่วนงานที่เกี่ยวข้องกันอยากขอให้กระจายการเข้าถึง นะครับเข้าถึงคือสามารถเชื่อมโยงในงานอื่นๆได้ในจังหวัดหรือในพื้นที่ของเราให้เป็นไปด้วยดีนะครับก็ผมยกตัวอย่างเช่นให้ฟังง่ายๆนะครับว่าในโคราชมีรถไฟผ่าน ถ้าผมขอนะครับว่าขอว่ารถไฟเส้นนี้ยืมใช้หน่อยได้ไหมช่วงเวลาเปิดเนี่ยไปถึงแค่ เขตติดกันสักสิบกิโลนะครับเช้าเย็นสักสามสี่เที่ยวผมมองว่าการแก้ไขปัญหาการจราจรเราก็เบาแล้วโดยใช้ facility เส้นเดิมแล้วก็ใช้รถไฟขบวนเดิมแต่วิ่งสั้นๆเพื่อที่จะไปรองรับจุดต่างๆเหล่านี้สองนะครับพื้นที่ต่างๆนะครับที่จะทำเรื่องของระบบชลประทานหรือระบบนะครับในการจัดการเรื่องน้ำนะครับมีพื้นที่หลายๆคนนะครับที่เป็นส่วนราชการและว่างเปล่านะครับถ้าเราสามารถขอยืมกลับนะครับที่ผมพูดมาสิ่งเหล่านี้นะครับผมกำลังบอกว่างบประมาณไม่ใช่ปัจจัยหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การเข้าถึงนะครับ